แดดลมล้มตกแล้วก็ กวดเขากวางบ่ กวดเขากวางไว้เดี๋ยว
เรากองไว้แดดลงลูกตกเรากองไว้
บ่แน่ มันฝนอาจสิตกอีก
เออ
บ่โป
อ๋อ
เฮ็ดคูปล่อยเฮ็ดคูไปซื้อ
เออยามมันหนาวแล้วเลยกองไว้เนี่ย
คุณอะ เต็มเดินเลยครับนี่โอ้ยเต็มเดินวัดเลยครับมีแต่เขา
เออมันอยากนอนด้วยคนละ
ตากไว้ มื้อนี้ไข่แดดออกแล้วครับมื้อนี้
เจ้าเฮ็ดคูว่าสั่น ข้าวเหนียวเออ
โอ้มันรั่วแล้วเนี่ย
ผู้ช่วยก็ได้
มันรั่วก็หึงบุ เอาเอาไว้ทำนี่ละ
ขาดดีแล้วบ่
ใส่อีกอันนึงอ่ะ
นั่นเด้คุณนั่นเด้
ไปแล้วล่ะฝน
ขอหลายสาย
บ่คือบ่ตกดอกบัดนี้
โอ้ยหลายที่ไหนเนาะ
เดี๋ยวไว้ทำนี่แหละ
แต่แนวเดียวเต็มเลยครับนี่ พาพี่น้องย่างเบิ่งกัน โอ้อยู่ในศาลานี่ก็มีต้น ปาด ในศาลาที่กระตากครับนี่เต็มเลยครับ โอ้ คนเข้าไหม เต็มเลยครับนี่ ปาดมีแต่เขาเศรษฐีเลยครับนี่ มีแต่ผู้ใดเขาหลายๆครับพืดบัง ครับ แดดเต็มๆเลยครับมื้อนี้พุ่น โอ้ยเขาไหม เอาต้อมเขาต้อมเขา โอ้เริ่มแห้งแล้วตัวนี้ เริ่มแห้งแล้วไงแล้ว
อีหยัง มดแดงดิ เอาพอแล้วนะจ๊ะแค่นี้ละ
พอแล้วเหรอ เหรอ ใช่เหรอเดี๋ยว
มาไก่กับขาเห็ดแห้ง หาง พูด
นะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ตายมั้ง ต้องเกิดล้นมาไก่กันหน่อย
นี่เลย ถอยหลังอ่ะมันถือปันหินลมแตก
เอาปั้นครู
เอาพอเอาเออเอาพอบัดเนี่ย
เปียกที่ไหน
อืม
บ่ไม่ได้ย้ายเนาะบางท่านนี่เฮ็ดแหม่ตะขอ
หัวตาสีเริ่มมีแดด ของงาม
เนี่ยบอกมันถือของไปแล้ว
เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเขา ปื๊ด คักอีหลี
จานไง
ขอจำมือละ ตาย
มันก็เลยนั่ง
เดี๋ยวเขาทั้งไม่อีกเรียบอ่ะ เขาทั้งไม่อีกเรียบสนอง
มาทานเล็ดคู่เขียเด้
เดี๋ยวจะพันลง
จะพันลงไหม กองขึ้นเลยจะพันลง เพลงมวนมวนใส่นี่เด้อ ให้หน่อยเถอะ ใช่เนาะ
อืม
บนสะพานเนาะ
เราทำคลิปแบบนั่งนินทาคนได้ไหม ได้
ได้เขายังมัก
มันน่าจะดังนะคลิปเนี้ย
ก็เห็นเขานั่นเด้
อืม
พอบักกันโทนี่สิอ่าโทนี่หยังอ่ะเออนั่นละในร้านเรานี่แต่จิบเล้าเท่านั้นล่ะโทนี่
อันมันไม่เวียกว่าตะกวนคนฟังคนนั้นคนนี้ มันได้เงินสีบอกกวนคนน่ะ ใช่
บักสันดานมึงว่า
ดังคลิปเดียวก็ได้แล้วนะ
มึงว่าหมูกูว่าเสียมึงมาหยังเพิ่นนะ
บักจ้าร้อยตัวเนาะ บอกเนี่ย บอกกวนข่อยแล้วก็มาข่อยก็กินข้าวข่อยจะสร้างข่อยเจ้านะ ก็ว่า
มันก็สิได้แหงบ้องกลางแม่นบ่เขาสิได้ซาลงตัว
อืม เจ้าก็ทราบ
มื้อเช้าเออนั่นแหละ
อันฉันบอกเก็บสิ
เฮ็ดพันลงทั้งไหนอ่ะเนี่ย เฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดพันลงทั้งไหน
พันเหงา
เออไงทั้ง
เงาเลย
เอาเดี๋ยวมาสองของ
สอง
สองอัน
ทำสิได้เนาะจะเอาอะ
สองอันก็แบ่งครึ่งเพื่อนอนเนี่ยเพื่อโอ้ย
มันว่าหาคนหรอ
สังคมเลย
โอ้
อันนี้ขอใคร
เออ
จบไปเลย
ท่านไหน
มันคือมือเสียงคือเบาอีก
ปาด เขา
มันคือมือเสียง
เนี่ยแหละตินี่คือได้หลายแถบปื๊ด
ไม่อึเลยอ่ะ เปียกหัวกับเปียก บ่เออเลยวะ
ไปทิ้งไม่ได้
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำเพิ่นนี่ก็ได้
อืม
ไปอยู่เปียก
แม่นบ่
โอ้ยเปียกก็น่ะ
อืมทางใต้ยังเปียกอยู่
ตั้งแต่เปียก
พื้นมันเปียกไง
พื้นมันเปียก
ใช่
เนี่ยก็ของบ่มาไก่ยักเทียน้ำเว้น
มันก็เลยนั่น
ทางใต้เปียกอยู่ครับ
น้ำเว้นก็ของบ่มาไก่ยักเทีย
ตายอีกสองสามมื้อ
มาไก่อยู่ของบ่
มันเคลียร์อยู่บ่
มันก็แดดก็แดด
เคลียร์วะ
มันเคลียร์อยู่ต้องเคลียร์ลองออกนี่สิค่อยสิแห้งเนี่ย
แดดมันเพิ่งมาตอนกี่โมงเนาะบ่ายสองบ่ายสาม
นี่อันนี้เป็นตาแห้งดีอยู่นี่
แม่นบ่เลย
มาเบา
ยังเคลียร์ลองออกสิเนาะ
อืด
ขวดมาขวดสั่นแท้หรือบ่ขวดไป
เออ ไว้มึงเอาเหรอ
บัดนี้มื้อเช้าแห้งตัวนี้แห้งเราค่อยมาเคลียร์ลงเนี่ยเออลอกนี่สิละเออนี่ละ
ไว้อะผมว่า
ที่ได้ก็ว่าสิบ่ได้ขาดกับขาดคือเก่าสิเนี่ย ที่ดอกจอดอยู่เนี่ยเดินบัด
อยู่แล้ว
ผู้ใดสิตากหลายทอข่อยเขาอยู่วัด
เห็น
เห็นบ่
นี่เจ้าของมาเลดได้
เสียง
บักคลิปนั่นมันก็เฮ็ดคลิปคือกันแม่นบ่
เนี่ยเตี้ย
ที่ว่าตากเขาอยู่วัดน่ะตากแล้วก็ซื้อเนี่ยหัวมาวัดเด้อมันว่าน่ะ
เสียงก็ใช่เสียง
ใส่เสียงแม่นบ่
ใช่
โอ้ยหากินเนี่ยยากกว่าเราเขาเขาหลาย
ทำไม่เป็น
ก็ได้ นั่นเด้
บ่มันมันเป็นเฮ็ดคลิปมัน
เอาละเดี๋ยวกินเนี่ยยากพร้อม
ใส่เสียง เออ
ยายยายอเล็กมาแล้ว เพียเพีย ไป ไปรับเลย
มันเลดว่าซักร่องตีเลด ซักร่องบ่น่ะ
ตั้งแต่หัวกระใหญ่
ตี
คนเข้าบ้านก่อน
ขึ้นเดียว
เพิ่นล่ะ มันสิร้อยเฮ็ดผู้เดียวมันว่า
เฮ็ดรถสองทุ่มมันไม่เห็นความรักมันเนี่ย
เออ
เฮ็ดผู้เดียวเหรอ
นี่อันนี้อยู่อบตติน่ะ
เขาบ้าน
ของคุณเด็กน้อยวะเนาะ
ทางเขามาเจาะคนรักเขาซะน่ะ
รักแต่ปากหลังรักเขากับของ
อบต
อืมผู้ตูมสิ
ผู้กลาง
เขายังว่าข่อยบ่นั่งจักเที่ยอยู่สิมาเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด
เฮ้ยบ้านละจิละ ยิ้ว
บ่อีตูเป็นหยังเหรอ
แม่นเฮ็ดนั่นล่ะ
ภาษา
สวัสดีครับยาย
โอ้ยหูจักแน่ฮือ
ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ